ไปดูโครงการเราชนะกันบ้างนะครับ
ค่ะ
โดยวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับบรรดาคนขับรถแท็กซี่ แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ประสานเสียงกัน หลายคนบอกพร้อมเข้าร่วมโครงการนะครับ เพราะหวังว่าอย่างน้อยที่สุดน่าจะได้ผู้โดยสารเพิ่มขึ้น
อืม
หลังจากโควิด -19 มาก็ทำให้รายได้หดหายไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้หลังจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบกออกมายืนยันครับ รถโดยสารในระบบขนส่งสาธารณะทุกประเภทยกเว้นสายการบินนะครับ อย่างเช่น รถแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตุ๊กตุ๊กสองแถว มีความพร้อมให้บริการสามารถที่จะให้บริการแก่ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะได้นะครับ จะต้องมีการติดสติกเกอร์แสดงสถานะเข้าร่วมโครงการให้ประชาชนเห็นเพื่อเป็นทางเลือกในการบรรเทาภาระค่าครองชีพ แล้วก็ลดการสัมผัสเงินสด ลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับ ทีนี้ทีมข่าวเราลงไปสำรวจวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็รถแท็กซี่เนี่ยนะครับหน้าห้างสินค้าย่านพระราม 9 พบว่าพี่วินส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้าใจในโครงการเราชนะนะ แล้วหลายคนก็บอกว่าพร้อมที่จะร่วมโครงการแบบใจจดใจจ่อเลยนี่ฮะโชว์ให้ดูเลยบางคนเนี่ยไปโหลดแอปพลิเคชันถุงเงินมาไว้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะเท่าที่ผู้สื่อข่าวสังเกตดูยังไม่มีการติดสติกเกอร์หรือว่าสัญลักษณ์ร่วมโครงการเราชนะแต่อย่างใดนะครับคนที่เขาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะฮะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกว่า คือสาเหตุที่เขาลงทะเบียนแล้วก็รู้ข้อมูลครบถ้วนเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่จากธนาคารกรุงไทยมาอำนวยความสะดวกให้ถึงที่ให้คำแนะนำแล้วก็บริการถึงหน้าวินนะครับระหว่างนี้รอแค่ให้มีเงินโครงการเราชนะโอนเข้ามานะครับส่วนแอปพลิเคชันถุงเงินเท่าที่เปิดดูยังไม่ปรากฏว่ามีช่องหรือว่าแถบแสดงให้กดรับเงินจากโครงการเราชนะเลยยังไม่สามารถใช้งานได้แต่ก็มองว่าโครงการนี้น่าจะทำให้ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นส่วนคนที่ใช้บริการแล้วก็คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย ก็เชื่อว่าจะไม่สับสนเพราะว่าก็ต่างคนต่างมีประสบการณ์โครงการคนละครึ่งมาแล้วเนี่ยนะครับ เช่นเดียวกับอีกท่านหนึ่งนะครับชื่อคุณประสิทธิ์นะฮะ เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างวินเดียวกันเลยบอกกับทีมข่าวบอกว่าปัจจุบันนี้คนขี่วินเนี่ยมีสมาร์ทโฟนใช้เกือบทุกคนนะครับก็เชื่อว่าการให้บริการจะไม่มีปัญหาแต่ว่าบางคนอาจจะต้องเสียเงินซื้ออินเทอร์เน็ตเพิ่มมาให้บริการลูกค้าครับส่วนตัวของเขาเองก็เชื่อว่าผู้โดยสารน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ารัฐช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นสำหรับคนที่อาจไม่มีเงินสดนะครับ ส่วนคนขับขี่รถแท็กซี่อีกท่านหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกว่าโครงการนี้นะครับ อาจจะไม่ส่งผลให้มีผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นก็ได้เพราะว่าคนที่จะนั่งแท็กซี่เนี่ยมีความพร้อมในระดับหนึ่งนะฮะอย่างไรก็ตามตัวเขาเองบอกก็ได้ไปโหลดแอปพลิเคชันถุงเงินเพื่อเข้าร่วมโครงการนี้ก็เป็นทางเลือกให้กับผู้โดยสารนะครับส่วนตัวเพิ่งได้รับการยืนยันสิทธิ์ร่วมโครงการเราชนะแล้วก็จะนำไปซื้อของในชีวิตประจำวันคือเขาเป็นทั้งคนที่ร่วมโครงการด้วยเนี่ยนะก็บอกแบบนี้นะครับส่วนคนที่ อีกฟากหนึ่งคือไม่เข้าร่วมโครงการ นะครับก็มีการให้เหตุผลกับทีมข่าวเราบอกว่าคือมันเสียเวลานะแล้วก็เชื่อว่าคนขับขี่รถแท็กซี่เนี่ยหลายคนก็จะไม่รับค่าโดยสารผ่านโครงการนี้เพราะว่ายุ่งยากคือต้องรอเงินเข้าบัญชีนะครับขณะที่คนขับแท็กซี่ส่วนใหญ่หาเช้ากินค่ำรับเงินสดจากผู้โดยสารจะสะดวกมากกว่าแล้วก็ตอบโจทย์มากกว่าครับ
ก็ต่อไปอนาคตก็ต้องใช้อย่างนี้อยู่แล้วครับ
อืม
คิดว่านะ
อ่าฮะ
เพราะว่าไอ้คนละครึ่งก็ใช้อยู่แล้ว
อ๋อที่ผ่านมาก็เคยใช้คนละครึ่ง
ใช่ครับ
ไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่ครับ
แล้วมันมีกลุ่มคนที่เขาผู้ขับขี่ที่เขาไม่ได้มีสมาร์ทโฟนแบบเนี้ยมีเยอะไหมในปัจจุบันในอย่างในวินเนี่ยหรือทุกคนมีแบบนี้กันหมดแล้ว
มีครับมีครับมีครับ
ไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องโทรศัพท์
ไม่มี
อืมโอเคครับ
มันก็พอได้อยู่ครับก็ดีกว่าไม่มีแอปเลยดีกว่าที่เขาไม่ได้อะไรเลยครับ
อ่า
ก็ยัง
ในแง่หมายถึงว่าจะมีคนมานั่งมาโดยสารเยอะขึ้นหรือยังไงฮะที่ว่าดีกว่า
ก็อาจจะมีคนผู้โดยสารที่ว่าบางคนเขาอาจใช้แอปผ่านมือถือผ่านอะไรเนี่ยมันจะสะดวกเขาเหมือนกันครับ
อือฮึ
บางทีคนไม่มี ตังค์ในเงินสดอย่างเงี้ยอาจจะใช้ผ่านแอป
อือฮึ
มันก็ดีขึ้นครับ
อืม
ก็น่าจะเข้าอยู่เพราะว่ามัน ก็ สิทธิผลประโยชน์สมควรจะได้
คิดว่าอะไรนะฮะ
มันสิทธิผลประโยชน์สมควรจะได้ก็โอเคแล้วนะคงจะรับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่เป็นไร
อ๋อแล้วสะดวกไหมกับการที่บางทีต้องไปรอเงินเที่ยงคืนหรือวันรุ่งขึ้นได้เงินอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามนั้นเพราะว่าบางทีผมก็วิ่งแอปวิ่งอะไรมันก็ประมาณนั้นแหละมันไม่อะไร
อ๋อ ส่วนตัวเคยใช้โครงการคนละครึ่งเคยใช้โครงการอะไรอย่างนี้ไหม
อย่าง
แล้วพี่ได้สิทธิ์อะไรกับรัฐบาลในครั้งนี้ด้วยไหมฮะ
คือได้ตอนนี้แหละได้เราชนะเนี่ยแหละ
อ๋อแล้วคิดว่าตัวที่เราลงทะเบียนไปเราจะไปทำอะไรฮะ
ก็คง ซื้อข้าวซื้อของนี่เยอะ เพราะว่าแฟนขายอาหารตามสั่งอยู่ขาย
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจนะคือบางคนเนี่ย
เข้าโครงการกับเขาด้วยไหม
อ๋อคงไม่อะครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าผมคิดว่า มันไม่สะดวกทั้งสองฝ่ายครับ
อืม
คือผู้โดยสารบางทีเขาก็ต้องการจ่ายเป็นเงินสดคือเขาน่าจะมีทุนทรัพย์ในการจ่ายเป็นเงินสดอยู่แล้วครับขึ้นแท็กซี่อะไรเงี้ย
อืม
ในโครงการตอนนี้ผมว่ามันไม่จำเป็นกับ
อืม
แท็กซี่สักเท่าไหร่
อืม
แล้วก็มันไม่ตอบโจทย์แท็กซี่แต่ว่าแท็กซี่ที่วิ่งไงคือต้องการเงินสดมากกว่า
เข้าใจนะบางคนเนี่ยเขาเงินต่อเงินไงเป็นเงินรายวัน
อืม แล้วพอได้มาก็จะต้องเอาไปจ่ายค่าเช่า
ฮะ ฮะ
จ่ายค่าแก๊ส
ก็ต้องเอาออกมาเป็นเงินสดอีกบางคนเขาบอกไม่สะดวกเนี่ยนะฮะนี่หน้าตาของเว็บไซต์โครงการเราชนะเห็นปุ่มเหลืองๆไหมฮะทบทวนสิทธิ์ไปทบทวนสิทธิ์กันได้นะครับหรือว่าถ้าใครเองเนี่ยนะฮะจะ
อืม
ไปแจ้งความจำนงในการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ตามหน้าจอเลยนะครับสิ่งที่ต้องมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วกดทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับจริงๆในรายละเอียดในเว็บไซต์จะบอกชัดว่าสิทธิ์นี้เนี่ยเป็นไปตามที่กระทรวงการคลังเขาถือว่า จะเป็นสิทธิ์ที่เขาจะพิจารณาทบทวนเป็นอันสิ้นสุดนะฮะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกระทรวงการคลังเขาจะเอาข้อมูลไปคัดกรองใหม่ตามคุณสมบัติที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อ 19 มกราคม 64 ในรายละเอียดก็คือเป็นสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ตามหน้าจอเนี่ยนะฮะไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของภาครัฐ ไม่เป็นคนที่มีเงินได้พึงประเมิน 300,000 บาทตามฐานข้อมูลล่าสุดขีดเส้นใต้ตรงนี้แหละตามฐานข้อมูลล่าสุดด้วยเนี่ยนะฮะเพราะว่าการเปิดให้ทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะคุณผู้ชม
อืม
เขามีการประกาศออกมาแล้วนะครับผลการทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะฮะจะมีทั้งหมด2รอบด้วยกัน รอบที่1นะครับคุณผู้ชม8 กุมภาพันธ์ถึง21 กุมภาพันธ์จะประกาศทบทวนสิทธิ์วันที่4 มีนาคมแล้วเงินจะโอนเข้าแอปเป๋าตัง11 มีนาคมอันนี้สำหรับรอบแรกนะส่วนรอบที่2นะครับ22 กุมภาพันธ์ถึง8 มีนาคมจะประกาศผลการทบทวนสิทธิ์19 มีนาคม 64 แล้วเงินจะโอนเข้าแอปเนี่ย25 มีนาคม 64 มีนาเมษาพฤษภาก็ยังมีเวลาใช้เงินประมาณเดือนกว่าๆ
อืม
กับหลัก 7,000 นะถ้าใครอยู่ในกลุ่มทบทวนสิทธิ์ได้แบบรอบ2เลยเนี่ยคือตั้งแต่22 กุมภาพันธ์ไปเนี่ยนะครับเพราะสิ้นสุดโครงการที่จะสามารถใช้เงินได้วันสุดท้ายก็คือ31
ค่ะ
พฤษภาคมนะพฤษภาคม 64 เนี่ยนะครับอันนี้ตามข้อมูลนี้ก็คือใครที่ไปทบทวนสิทธิ์เนี่ย คลังเขาจะเอาข้อมูลไปคัดกรองใหม่นะ